สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าด้วยจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยมื้อนี้น้องอิ๋วสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำเมนูยามเช้า เมนูแกงหน่อไม้จ้ะ มาหักเอา หน่อไม้ ป๊าดเพิ่นได้น้ำได้ฝนหางสิออกหลายหางสิงามเบิ่ง มา น้องอิ๋วไปเอาตะกร้ามาใส่ก่อน หาวัตถุดิบ จากธรรมชาติเหมือนเดิม
เกะกะบ่
เอาเลย
เออตั้งแต่ เอาแต่นี่ไม่เหลือที่นี่นะ
เอาส่ำใดนี่
เอาเถอะ เรื่องปึงก็ได้ยัง
<laughs> ป๊าดไปตามงามขนาดเลย สมบูรณ์คัก ไป เดี๋ยวเราไปปอกแกงกันเลยนะจ้า หน่อบักใหญ่ จริงหน่อเดียวนี่ก็แกงได้หมดอำเภอแล้วจ้ะ <laughs> ได้ตั้งหลายนะ เอามาปอกแกงกันเลย
จ้ะ
นี่ด้วยจ้ะ กะบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายนะจ้า ตู้กับข้าวธรรมชาติของเรา เดี๋ยวแลงๆจักหน่อยก็พาพี่น้องไปเก็บเห็ดอีกแล้วนี่ เพราะเพิ่นออกแต่ยามแลงเนาะ เห็ดบานค่ำ เห็ดขานางแบบ
เมื่อคืนนี้ยำแซ่บๆนะ
แม่น เมนูกินได้คุมื้อเลยเนาะ เมนูคนบ่อันกินแล้วบ่อ้วนจ้ะ เห็ด ยำเห็ด บ่ได้ใส่หยังเลย ใส่แต่เห็ดกับหมูนิดนึง ใส่แต่น้ำนัว กินได้ ไม่อ้วน เดี๋ยวสิพากันแกะไปเรื่อยๆ
บุบๆอะนะ ให้ตอนยาวๆบ่ เอาเลยเนาะอันนี้
นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปต้มให้จืดด้วยจ้า ต้มประมาณ 10-15 นาที
ตู้เย็นก็มีพุทธ ได้มาเลยเนี่ยเบี้ยต้ม แต่ยังต้นน้อยมัน ก็ใส่น้ำ
เรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำใบยะนาง น้ำใบยะนางที่เราคั้นไว้จ้ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นข้าวเบือแล้วก็พริกด้วยจ้ะน้องอิ๋วตำใส่กันนะจ้ะ ต่อไปก็ใส่เครื่องของเราได้เลยจ้ะ
มันแก๊สเลย
ใส่เครื่องของเราลงไปเลย ก็จะมีฟักทอง เห็ดโคนขาว แล้วก็เห็ดหูหนูจ้ะ
แกงเห็ดหูหนูไปเนี่ย
หลายค่ะ
พอแล้วเนาะ
ใส่ลงไปเลย นี่จ้ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ปลาร้า ไปเลยจ้า กะเอาตามปริมาณเลยด้วยจ้ะ ปลาร้านัวๆ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ ผักชะอม ผักหน่อบ้านน้องอิ๋วจ้ะ ใส่ลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแซ่บๆนำกันนะจ้า เมนูยามเช้าวันนี้
เอาไปหาเลี้ยงไว้ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินข้าวเช้าๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เออ จุกเอาจุกเอา
นั่งกินแบบนี้เลยจ้ะ
เอาฟางมา
บ้านๆ สูตรเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนจ้ะ
ไม่เอา ไม่ใช่
แซ่บคัก มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ สดๆ
ฮ้อนก็ฮ้อนโพด
แซ่บๆนำกันจ้ะ เอียงถาดแซ่บบ่ แซ่บ เอาละจ้า คลิปนี้ก็พาแม่พี่น้องมาแซ่บๆ แกงหน่อไม้นะจ๊ะ เมนูยามเช้า คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า